บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพียงสองหมัด ลู่หยางพิง ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาได้พูดว่าทุกคนที่ต่อต้านข้าจะต้องตายด้วยน้ำเสียงที่เย่อหยิ่งของเขา แต่ในเวลาต่อมาเขากลับถูกโยนทิ้งลงบนพื้นเหมือนศพสุนัขที่ตายแล้วมีบาดแผลทะลุในช่องท้องส่วนล่างซึ่งทำลายแก่นวิญญาณของเขาและเป็นเหตุให้เขาสูญเสียชีวิต ใครจะไปคิดว่าลู่หยางพิงผู้แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของพรรคหงชาที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดและสร้างความหนักใจให้กับทุกคนจะถูกโค่นลงได้อย่างง่ายดาย ผู้คนต่างมองไปที่ชายวัยกลางคนที่พวกเขาไม่รู้จักด้วยความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในใจของพวกเขา ผู้ชายคนนี้คือใครกัน เห็นได้ชัดว่าไม่มีคลื่นพลังวิญญาณแผ่ออกมาจากร่างกายของเขาแต่ลมปราณของเขานั้นดูอันตรายมากเพียงแค่สายตาและคิ้วของเขาก็สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกบีบคั้นหัวใจได้ มีเพียงคนจากศาลาป่าอยู่เท่านั้นที่รู้ว่าชายคนนี้คือใคร ชายวัยกลางคนคนนี้คือหลงเซี่ย หลงเซี่ยเดินลงไปตามขั้นบันไดอย่างช้าๆหายใจฝืดๆ และพูดกับลั่วอูชายคนนี้บอกว่าเขาจะฆ่าเจ้าข้าก็เลยช่วยฆ่าเขาให้ก่อน เกิดคลื่นความกลัวขนาดใหญ่ในใจของคงฉิน ชายคนนี้บอกว่าเขาจะฆ่าเจ้าข้าก็เลยช่วยฆ่าเขาให้ก่อน ผู้ชายคนนี้คือใครกัน มันดูง่ายมากสำหรับเขาที่จะฆ่าลู่หยางพิงเพราะเขามัวแต่ให้ความสนใจกับกองทัพหลักของคงฉินที่บุกเข้ามาก็จริงอยู่ แต่ก็เป็นที่เห็นได้ชัดว่าต่อหน้าชายวัยกลางคนคนนี้ลู่หยางพิงไม่สามารถขัดขืนได้เลยแม้แต่น้อย ชายคนนี้มาจากศาลาป่าอยู่งั้นหรือ ศาลาป่าอยู่ซ่อนกำลังรบไว้เท่าไหร่กันแน่ ด้วยเหตุนี้คงฉินจึงเหงื่อตกถ้าชายวัยกลางคนได้ยินสิ่งที่เขาเพิ่งพูดกับลั่วอูถูกเขาจะถูกฆ่าตายด้วยหรือเปล่า ชูจงฉวนแสดงสีหน้าตกใจว้าวหมอนี่โหดร้ายชะมัด ลั่วอูไม่รู้ว่าจะใช้สำนวนอะไรมาจัดการกับสถานการณ์นี้เขาคิดอยู่เป็นเวลานานก่อนที่เขาจะพูดถามว่าทำไมเจ้าถึงช่วยข้าล่ะ ท่านเฒ่าเฉินขอให้ข้าคอยช่วยเหลือเจ้าหลงเซี่ยพูดอย่างตรงไปตรงมา ลั่วอูกระพริบตาทำไมท่านเฉินต้องการให้เจ้าช่วยข้า หลงเซี่ยเงียบไปครู่หนึ่งและดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างนายหญิงเฉินต้องการขอโทษเจ้า ดังนั้นข้าจึงอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเจ้า คราวนี้ลั่วอูเงียบไปในทันที ตัวเขามีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุอยู่ในประโยคนี้ด้วยหรือ ในเวลานี้ปีศาจไม้แห่งความตายกำลังตกที่นั่งลำบากมันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งพันธสัญญาที่หยุดชะงักลงไปและไม่สามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจเจ้านายของมันได้อีก มันฉลาดพอที่จะรู้ถึงความหมายนี้ เจ้านายของมันได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะแบบนั้นมันจึงโกรธเกรี้ยว กัน พื้นดินทั่วบริเวณสั่นสะเทือน กิ่งไม้จำนวนนับไม่ลอยออกไปกลายเป็นกิ่งเหล็กนับไม่ถ้วนยิงเข้าใส่ไปที่หลงเซี่ยและพลังวิญญาณมหาศาลได้กลายไปเป็นลำแสงพลังวิญญาณเย็นยะเยือกส่องโจมตีใส่ผู้คน ทักษะระดับ เอส การถล่มทลายแห่งความตายร้ายแรง กิ่งไม้เหล่านั้นลอยพุ่งเข้าโจมตีเหมือนกับทหารนับไม่ถ้วนที่พุ่งเข้ามาพร้อมดาบขนาดใหญ่ ทักษะนี้สามารถสังหารทหารติดอาวุธหนักได้หลายพันคนในสนามรบ การถล่มทลายแห่งความตายธรรมดาเป็นเพียงทักษะระดับ บี แต่ด้วยการยกระดับทางมิติวิญญาณของปีศาจไม้แห่งความตายไปยังระดับเพชรทักษะนี้จึงได้รับการยกระดับขึ้นเช่นกันทักษะนี้จึงได้กลายเป็นการถล่มทลายแห่งความตายร้ายแรง ทักษะต่างๆ นั้นมีลำดับชั้น ตัวอย่างเช่นทักษะสายดูดอยู่ที่ระดับ C และสายดูดขั้นสูงอยู่ที่ระดับ A นอกจากนี้ยังมีทักษะระดับ B ลมปราณที่พอยกระดับเป็นขั้นสูงก็จะเปลี่ยนไปเช่นลมปราณมังกรลมปราณเปลวเพลิง หรือลมปราณแห่งน้ำค้างแข็ง เป็นต้น ทุกคนถอยไปก่อนสีหน้าของคงฉินดูตกใจมาก แม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะก้าวขึ้นไปสู้กับสัตว์วิญญาณระดับเพชรเท่าไหร่แต่ทักษะนี้ที่เป็นการโจมตีแบบกลุ่มจึงทำให้ความเสียหายเป้าหมายเดี่ยวของมันอ่อนแอลง อย่างไรก็ตามทักษะระดับ S นั้นไม่ใช่เรื่องตลก ขณะที่ทุกคนพร้อมที่จะแยกย้ายหลบกันไปหลงเซี่ยก็มองกลับไปที่ปีศาจไม้แห่งความตายเขามองไปที่กิ่งไม้แหลมคมที่พุ่งลงมาจากฟากฟ้าดั่งห่าฝนแล้วโบกมือ กำปั้นนั้นดูแบนลงเหมือนกับว่ามันยืดออกได้ ในสายตาของปีศาจไม้แห่งความตายมันเห็นเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังอยู่ในความมืดมิด ระหว่างสวรรค์และปฐพีมีเพียงหมัดนี้หมัดเดียวที่คงเหลืออยู่ มีลมกระโชกแรงฉับพลันพัดผ่านไป ทุกคนต่างรู้สึกอึดอัดที่จะหายใจออกราวกับว่าหมัดนั้นได้ระบายอากาศทั้งหมดรอบตัวพวกเขาออกไปมุมมองของพวกเขาเริ่มบิดเบี้ยว นี่ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่เป็นข้อผิดพลาดทางสายตาที่เกิดจากความไม่เสถียรของพื้นที่มิติวิญญาณ ตุมมม หมัดเจาะลงบนตัวของมัน ปีศาจไม้แห่งความตายคำรามด้วยความเจ็บปวดมีรูอันน่ากลัวปรากฏบนร่างกายขนาดใหญ่ของมัน โดยรูปร่างของรูเป็นรอยของกำปั้น ไปให้พ้นซะ เจ้ามันเสียงดังเกินไปหลงเซี่ยกล่าวอย่างใจเย็น ร่างกายของปีศาจไม้แห่งความตายสั่นสะท้านซึ่งเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตสัญชาตญาณในการแสวงหาหนทางรอดและหลีกเลี่ยงอันตรายเพื่อรักษาชีวิตมันรู้สึกได้ถึงมนุษย์ผู้น่ากลัวที่อยู่ตรงหน้ามัน หลงเซี่ยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าปีศาจไม้แห่งความตาย ทุกชีวิตต่างมีจิตวิญญาณของตนเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ปีศาจไม้จะเติบโตได้ถึงระดับนี้ อย่างไรก็ตามปีศาจไม้แห่งความตายยังไม่ต้องการที่จะถอยไป เพราะเจ้านายของมันได้เสียชีวิตลงที่นี่ ทุกคนต่างก็ดูแลสัตว์วิญญาณของพวกเขาอย่างดีเพราะมันจะเป็นเพื่อนกันกับพวกเขาไปชั่วชีวิต ลู่หยางพิงเองก็เช่นกัน เพื่อที่จะให้มันได้ก้าวหน้าทางมิติวิญญาณลู่หยางพิงต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายและความพยายามมากมายมหาศาล เมื่อเจ้านายของมันตายมันก็ควรล้างแค้นให้กับเขา แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีพันธสัญญาระหว่างกันแล้วก็ตาม หลงเซี่ยมองไปที่ปีศาจไม้แห่งความตายและพูดด้วยเสียงต่ำเจ้าไม่คิดจะถอยไปสินะ งั้นข้าจะสนองความต้องการของเจ้าให้เอง หลงเซี่ยออกหมัดไปอีกครั้ง โลกของมันดูมืดมนอีกครั้ง มีคลื่นอากาศพุ่งขึ้น ราวกับโลกทั้งใบถูกฉีกออกจากกัน สติสัมปชัญญะของปีศาจไม้ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆจำนวนนับไม่ถ้วนและร่างกายขนาดใหญ่ของมันพังทลายลงในพริบตากลายเป็นดั่งใบไม้ร่วงลงไปทั่วท้องฟ้า ตุ่ม ปีศาจไม้แห่งความตายล้มลง เหลือเพียงแต่ท่อนไม้ที่หักออกเป็นชิ้นๆ คงชินและพรรคพวกได้แต่ตกตะลึง แม้หลงเซี่ยนั้นจะเป็นคนสังหารลู่หยางพิงแต่พวกเขาจะไม่ได้เห็นมาด้วยตาของพวกเขาเอง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของหลงเซี่ย แต่ตอนนี้พวกเขาได้เห็นแล้ว เพียงแค่ออกหมัดไปสองหมัดร่างของปีศาจไม้แห่งความตายซึ่งเป็นสัตว์วิญญาณระดับเพชรก็ถูกทำลายไปทั้งร่างความแข็งแกร่งนี้คืออะไรกัน ยิ่งไปกว่านั้นหมัดทั้งสองนี้ยังถูกปล่อยออกมากลางอากาศถ้าถูกชกลงไปบนร่างกายจริงๆ มันจะน่ากลัวได้ถึงขนาดไหน หลงเซี่ยหันกลับมาและมองไปที่ลั่วอูราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขายังดูใจเย็นยังมีคนที่เป็นศัตรูของเจ้าเหลืออยู่อีกหรือเปล่าข้าจะได้ช่วยเจ้ากำจัดพวกมันให้ ลั่วอูกระพริบตาและมองไปที่ใจกลางกลุ่มผู้ใช้พลังวิญญาณแบบไม่สมัครใจเท่าไหร่ ใบหน้าของคงฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เขาคนนั้นสินะหลงเซี่ยมองไปที่คงฉิน คงฉินกลัวและพูดอย่างรีบร้อนน้องชายลั่วอย่าล้อกันเล่นเลยหน้าข้าเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดของศาลาไปอยู่ของเจ้าลุยอย่างพิงตายแล้วในอนาคตจะไม่มีใครในพรรคหงชาไปรบกวนเจ้าได้อีก ข้าสาบานว่าความร่วมมือพันธมิตรของเราจะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด จริงหรือลั่วอูมองคงฉินด้วยรอยยิ้ม คงฉินพยักหน้าอย่างสิ้นหวัง ข้าจะทำอะไรได้อีกเล่านอกจากยอมพยักหน้า ต้องก้มหัวหลบใต้ชายคาหรือไง ลั่วอูหันศีรษะไปมองที่หลงเซี่ยไม่ใช่เขาหรอก ในที่นี้ไม่มีใครที่คิดจะทำอันตรายข้าเหลืออยู่แล้วถ้ายังมีใครคิดจะปองร้ายข้าอีกท่านคงฉินก็จะปกป้องข้าใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ คงฉินกล่าวอย่างรีบร้อน หลงเซี่ยพยักหน้ายอมรับต่อหน้าเขา คงฉินรู้สึกประหม่าและไม่สามารถอดกลั้นความกลัวที่มีต่อหลงเซี่ยได้ หลงเซี่ยเกาเบาๆที่แขนของคงฉินและมีบาดแผลเล็กๆปรากฏขึ้นมาพร้อมกับหยดเลือด อย่างไรก็ตามธรรมชาติของผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงการบาดเจ็บเล็กๆเท่านี้สามารถหายได้ทันทีในอึดใจเดียว หลงเซี่ยหยิบขวดเล็กๆออกมาและใส่เลือดลงไปในนั้นในอนาคตถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับโลกอุข้าจะมาหาเจ้า เลือดของเจ้าอยู่ที่นี่กับข้าข้าสามารถตามหาเจ้าได้ทุกเมื่อข้าพร้อมจะตามไปฆ่าเจ้าได้ทุกที่แม้ว่ามันจะเป็นปลายสุดขอบโลกก็ตาม คงฉินอยากร้องไห้โดยไม่มีน้ำตา แบบนี้ข้าก็ต้องรับผิดชอบหากเกิดเหตุกับเขาด้วยงั้นหรือเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรล่ะ แต่คงฉินที่ไม่กล้าทักท้วงทำได้เพียงแค่พยักหน้าอย่างช่วยอะไรไม่ได้ บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชำระเงิน หลงเซี่ยได้เดินออกไปจากศูนย์กลางของพรรคหงชา จากนั้นคงฉินก็เดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างสุภาพเช่นกัน คงฉินยังคงต้องใช้เวลาอีกมากในการจัดการกับความยุ่งเหยิงของพรรคหงชาในตอนนี้คนที่เป็นฝ่ายของลุยหยางพิงไม่มีเหลืออยู่อีกแล้ว หลังจากการเข่นฆ่ากันอย่างโหดเหี้ยม ลั่วอูและคนอื่นๆได้กลับไปที่ศาลาไปอยู่ พวกเขาต้องคว้าโอกาสเป็นพันธมิตรกับหอคอยหงชาเอาไว้จะได้ไม่ต้องได้รับผลกระทบใดๆ จากศาลาไปเป่า ทุกพื้นที่ในเขตหงชาจะไม่มีสิ่งใดเป็นภัยต่อศาลาไปอยู่ได้อีก ทันทีที่เขากลับมาถึงศาลาไปอยู่ชูจงฉวนได้นำหินวิญญาณจากเจ้าของร้านคนเก่าวิ่งออกไปจนลับสายตาเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการไปที่อาราตรีนิรันดร์เพื่อดื่มด่ำและสร้างความเพลิดเพลินให้กับตัวเองยามค่ำคืน แต่ลั่วอูกลับไม่สนใจ ให้เขาไปเถอะ หินวิญญาณเหล่านั้นคือค่าตอบแทนสำหรับเขา ส่วนยูเฮาก็ได้ออกเดินทางไปจากศาลาไปอยู่ตามกองคาราวานของคฤหาสน์ชวนเทียนกลับไปยังภูเขาแห้งแล้งก่อนออกเดินทางลั่วอูได้มอบโล่คริสตัลเพื่อเป็นของขวัญให้กับเขา ยูเฮากอดลั่วอูอย่างมีความสุข คุณสมบัติของโล่คริสตัลของศาลาไปอยู่นั้นไม่ธรรมดาอย่างมาก โล่ดังกล่าวคงเป็นที่นิยมอย่างมากในภูเขาแห้งแล้ง หลังการลาจากพวกเขาก็คาดว่าคงจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกแล้ว ไร้หน้าคนเก่าได้พัฒนากลายเป็นไร้หน้าคนใหม่ หลงเซี่ยสอนกระบวนท่าศิลปการต่อลึกลับให้เขาหลังจากฝึกฝนคอของเขาได้หายกลับมาเป็นปกติโดยสมบูรณ์ ตอนนี้เขาก็ไม่ต่างจากคนปกติ เขายังคงอาศัยอยู่ในศาลาไปอยู่และติดตามรับใช้ลั่วอู ราวกับว่าเขาเป็นเงาของลั่วอู เจ้าจะไม่กลับไปหาอดีตพี่น้องของเจ้างั้นหรือลั่วอูเคยถาม กลุ่มหวันเฟยได้ตายไปแล้ว ลั่วอูรู้ว่าหลังจากการแก้แค้นนั้นเขาได้ละทิ้งอดีตไปแล้ว ไร้หน้าทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนไปลั่วอูถาม ในอดีตไร้หน้านั้นสวมหน้ากากปิดทั้งศีรษะซึ่งมันดูแปลกมากแต่ว่าตอนนี้ไร้หน้าสวมหน้ากากปกปิดใบหน้าเพียงครึ่งเดียวด้วยอารมณ์เย็นชาของเขาหลังจากฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เขานั้นเริ่มดูหล่อเหลาขึ้นมาเล็กน้อย ไร้หน้ากระซิบข้าว่ามันน่าจะดูดีกว่า ลั่วอูอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ไม่เป็นไร มันก็ดีกว่าสีหน้าที่มืดมนเหมือนเมื่อก่อน การฟื้นตัวของหลี่หยินนั้นรวดเร็วมากและหายดีในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนแม้แต่หมอเองก็แปลกใจว่าทำไมอาการบาดเจ็บของหลี่หยินนั้นถึงหายดีเร็วเช่นนี้ ไร้หน้ารู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้ เพราะว่าเจ้านายของเขาไม่ยอมให้พูด ครึ่งเดือนต่อมาเฉินซังเทียนและเฉินหมิงอยู่กลับมาจากส่วนลึกของพื้นที่ป่าหวงชาแต่สีหน้าของเฉินซังเทียนนั้นดูแปลกไป หลงเซี่ยเป็นผู้คุ้มกันของเฉินซังเทียนพละกำลังของเขาแข็งแกร่งอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าชายชราคนนี้เป็นคนสุดยอดเพียงใด ว่าแต่เขามีความสำคัญแค่ไหนกันนะ เฉินหมิงอยู่ขอโทษลั่วอูด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึม นางคือผู้ที่ส่งหลงเซี่ยมาเพราะว่านางรู้สึกอับอายหลังจากที่ได้สร้างลำบากให้ลั่วอู นางจึงทำแบบนี้เพื่อให้เขายอมรับคำขอโทษของนาง ทั้งหมดจบลงได้อย่างเรียบร้อยดี แน่นอนว่าเขายังไม่แน่ใจว่าเฉินหมิงอยู่นั้นจริงใจหรือว่าเพราะอยู่ภายใต้แรงกดดันของชายชราแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดออกมาได้ พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะเดินทางกลับแต่เฉินซังเทียนกลับลุกลี้ลุกลนดูเหมือนว่า เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายและกำลังยุ่งอยู่กับการเดินทางกลับ เฉินหมิงอยู่มองไปที่ลั่วอู่และกระซิบอาจารย์ข้ากำลังจะเดินทางกลับในเร็วๆนี้ท่านช่วยสอนเรื่องวิชาลับของท่านให้ข้าได้ไหม นางยังคิดเกี่ยวกับวิชาลับของลั่วอู่อยู่ นางจะไม่มีทางพ่ายแพ้ถ้านางบูชาอาจารย์ และนางยังอยากรู้ว่าวิชาลับของเขานั้นเป็นแบบไหนถึงทำให้ลั่วอู่ทรงพลังได้ขนาดนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ไม่ได้ลั่วอู่ตอบพร้อมกับรอยยิ้ม เฉินหมิงอยู่เดินจากไปด้วยความสับสน นี่ทำให้ลั่วอู่แปลกใจอย่างมากขณะเดียวกันหลงเซี่ยก็เรียกไร้หน้ามาหาเขาไม่รู้ว่าพวกนั้นพูดอะไรกันแต่ไร้หน้านั้นดูตื่นเต้นมาก พวกเขานั้นไปเป็นเพื่อนกันตอนไหน วันต่อมาเป็นวันที่แสนปลอดภัย พรรคหงชาตอนนี้กำลังรื้อฟื้นกำลังพลมันก็กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของศาลาไปอยู่เฟื่องฟูยิ่งขึ้นในทันที ศาลาไปเป่าทั้งหมดในพื้นที่หงชาได้ปิดตัวลง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องมีมันอีกต่อไปทรัพยากรทั้งหมดของพรรคหงชาได้ถูกนำเข้าไปลงทุนในหอคอยหงชาแต่ได้มีเจ้าของร้านคนใหม่จากศาลาไปเป่าเข้ามาแทนที่ สามเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ผู้คนได้หลงลืมเรื่องราวกันไปหมด หลายคนได้ลืมสงครามเมื่อสามเดือนก่อนและจำไม่ได้ว่าอดีตผู้นำคนก่อนนั้นเป็นใคร ซึ่งในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา ลั่วอูก็ได้ฝึกฝนตัวเองอยู่ในมิติไห สามเดือนในโลกภายนอกหนึ่งปีในโลกแห่งไห ปีนี้ลั่วอูได้ยกระดับมิติของเขาขึ้นเป็นระดับเงินมิติสี่ในขณะที่มิติของต้าวงนั้นยังคงที่แต่ก็พัฒนาขึ้นเล็กน้อยเป็นระดับเงินมิติ ห้า การปรับแต่งยาวิญญาณก็ดูจะแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ ความจริงแล้วไม่ได้เป็นปัญหาที่ ตัวยาแต่มัน เป็นเพราะการพยายามปรับแต่งมิติของยาทำให้คุณภาพของยานั้นแย่ลงอย่างมาก ในความเป็นจริงยาวิญญาณส่วนมากนั้นยังคงเหมาะกับในการใช้ปรับแต่งพลังวิญญาณ แต่ลั่วอูกลับไม่พอใจอย่างมาก มันเป็นเรื่องยากดั่งการสร้างน้ำดื่มจากน้ำทะเล ในขณะที่การสั่งซื้อยารวบรวมพลังวิญญาณนั้นดีกว่ามาก เขาจึงพยายามคิดค้นสูตรใหม่ด้วยตัวเอง มีการทดสอบสูตรหลายสูตรจำนวนมาก แต่มันก็ไม่เหมาะสม ทำให้ลั่วอูผิดหวังอย่างมาก เขาไม่สามารถสังเคราะห์ยาตัวใหม่ออกมาได้ในจำนวนมาก แต่เพราะศาลาไปอยู่นั้นไม่จำเป็นต้องใช้มันอีกต่อไปแล้ว เว้นแต่จะเป็นยาคุณภาพสูงที่สามารถกลั่นได้ โดยนักเล่นแร่แปรธาตุของศาลาไปอยู่ทำให้ลั่วอูไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ภายในหนึ่งปี นอกเหนือจากสูตรยาแล้วลั่วอูยังสังเคราะห์ยาและสัตว์วิญญาณตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อขาย ในศาลาป่าอยู่ทำให้ศาลาป่าอยู่นั้นมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ใช่เพราะความพยายามเพียงอย่างเดียว เขาต้องยอมรับว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากโชคลาภด้วยส่วนหนึ่ง ในที่สุดวันนั้นลั่วอูได้ออกจากมิติไห ผู้คนในศาลาป่าอยู่ต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มศาลาป่าอยู่ถูกประดับประดาด้วยโคมไฟทำให้ดูคึกคักเหมือนกับงานเทศกาลทั่วไป ลั่วอูตกตะลึงเกิดอะไรขึ้นวันนี้มันวันอะไรกัน วันนี้เป็นวันเกิดของนายน้อยเจ้ากะลีหยินที่ยืนอย่างสง่างามพูดออกมาเบาๆทำให้ลั่วอูตกใจอย่างมาก เขาลืมไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขาถ้าหากลีหยินไม่เตือนความจำเขาแล้วก็เขาคงจะลืมมันไปแล้ว หลังจากที่เขาถูกขับไล่ออกจากตระกูลลั่วเขารีบตรงไปที่เขตหงชาเพื่อทำธุรกิจเขาไม่คาดคิดว่าหนึ่งปีจะผ่านไปเร็วขนาดนี้ ลั่วอูหัวเราะไปเรียกพ่อครัวให้เตรียมเหล้าและอาหารดีๆมา พวกเราจะฉลองกันให้เต็มคราบ ชูจงฉวนเองก็เดินทางกลับมาเหมือนกัน ลั่วอูต้องยอมชื่นชมฉุงฉวนเพราะเขาสามารถเข้าไปอยู่ในหอราตรีนิรันดร์ติดต่อกันเป็นเวลาถึงสามเดือนยิ่งกว่านั้นดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังวิญญาณมากขึ้นเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆ วันนั้นได้เป็นวันแห่งความสนุกสนาน ในคืนนั้นเจ้าของร้านคนเก่าได้เข้ามาที่ห้องของลั่วอู นายน้อยมันใกล้ถึงเวลาชำระเงินส่วนแบ่งแล้วเจ้าของร้านคนเก่านำสมุดบัญชีมาให้กับลั่วอู ลั่วอูตกใจอย่างมาก เนื่องจากศาลาไปอยู่นั้นเป็นธุรกิจของตระกูลลั่ว จึงจำเป็นต้องรายงานบัญชีทุกปีเพื่อหมุนเวียน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดให้กับตระกูลเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย เจ้าของร้านเก่ากล่าวว่ากำไรสุทธิของศาลาไปอยู่ในปีนี้คือ สามจุดห้าสาม ล้านหินวิญญาณตามกฎปกติเราจำเป็นต้องจ่ายให้ถึง สอง ยี่สิบเจ็ด ล้านหินวิญญาณ อะไรนะ มากถึงสองล้านหินวิญญาณเลยงั้นหรือลั่วอู่ขมวดคิ้ว เจ้าของร้านคนเก่าหัวเราะอย่างขมขื่น ตามกฎแล้ว เราจะต้องจ่ายมากกว่านี้แต่เมื่อก่อนธุรกิจมันไม่ค่อยดีนักเราจึงจ่ายเพียงประมาณ หนึ่งหมื่น หินวิญญาณทุกปี พวกเราจึงไม่ต้องทุกข์ใจมากขนาดนี้ เจ้าของร้านคนเก่าทุกข์ใจอย่างมาก ลั่วอู่โบกมือ เจ้าไม่จำเป็นต้องจ่ายมากขนาดนั้นตระกูลลั่วให้เงินเจ้ามาจำนวนเท่าไหร่เพื่อก่อตั้งศาลาไปอยู่กัน ประมาณหนึ่งแสนหินวิญญาณขอรับ เจ้าของร้านคนเก่ากล่าว ลั่วอู่รู้สึกอารมณ์เสีย หนึ่งแสนหินวิญญาณมันดูเหมือนจะมาก แต่ถ้าเขาต้องการที่จะเปิดร้าน เขาจะต้องใช้เงินทุนในการสนับสนุน ด้านกำลังคนและทรัพยากร หนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หินวิญญาณนั้นยังน้อยไปเลยด้วยซ้ำ การก่อตั้งศาลาไปอยู่ โดยมีตระกูลลั่วเป็นสัญลักษณ์นั้น ทำไปเพียงเพื่อพิสูจน์ว่าธุรกิจของตระกูลลั่วนั้นกว้างขวาง ดังนั้นพวกเขาจึงลงทุนเพียงแค่น้อยนิด ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว ศาลาไปอยู่สาขามณฑลหมิงหนาน ได้เริ่มต้นลงทุนไปอย่างน้อยก็สามล้านหินวิญญาณ ซึ่งนี่ยังไม่รวมถึงการลงทุนในด้านกำลังคนและทรัพยากร กลับกันศาลาไปอยู่ในพื้นที่หวงชานั้นเป็นสาขาใหญ่ ถ้าไม่ใช่เพราะการสนับสนุนของเจ้าของร้านคนเก่าศาลาไปอยู่สาขานี้ก็คงจะปิดตัวลงไปนานแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจ่ายไปหนึ่งแสนหินวิญญาณทุกปีแทน ถ้าหากเราต่อรองอย่างเต็มที่ได้หลักก็เราควรจะเอาค่าธรรมเนียมในอดีตของศาลาไปอยู่มาหักลบเสียก่อน ลั่วอู่กล่าว เจ้าของร้านคนเก่าพูดอย่างลังเล แต่ว่าทางฝั่งตระกูล ไม่ต้องห่วงข้าจะดูแลจัดการเรื่องนี้เอง ลั่วอู่กล่าว